เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษ OnePlus สิบสอง อาร์ Genshin Impact Edition วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เรียกได้ว่า OnePlus กลายเป็นแบรนด์ที่ร่วมงานกับ Genshin Impact บ่อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นรุ่นพิเศษ Genshin Impact Edition อยู่ใน OnePlus แปด Pro OnePlus แปด ทู OnePlus สิบเอ็ด ล่าสุดครับก็ได้เตรียมเผยโฉม OnePlus สิบสอง อาร์ Genshin Impact Edition รุ่นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ ที่ล้อไปกับตัวละครแรกที่ใช้พลังสายฟ้าสีม่วงครับ
โดยในทีเซอร์แรกเราจะเห็นถึงโทนสีม่วง
พร้อมแง้มดีไซน์ตัวเครื่องไซต์ของ
ซึ่งบนเว็บ
OnePlus India ตอนนี้ก็ได้เผยข้อมูลบางส่วน พร้อมทั้งมีกิจกรรมพร้อมลุ้นรับมือถือ
ครับ
OnePlus สิบสอง อาร์ Genshin Impact Edition หนึ่ง เครื่อง ไอเทมในเกม สี่สิบ และคูปองสำหรับเทรดเครื่อง หนึ่งพัน รูปีสำหรับ OnePlus สิบสอง อาร์ รวมถึง Genshin Impact Edition ด้วยครับสำหรับ OnePlus สิบสอง อาร์ รุ่นพิเศษนี้ น่าจะมาพร้อมกับแพ็กเกจที่ออกแบบมาใหม่ และมีของสมนาคุณพิเศษที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละคร Genshin Impact เพิ่มเติมด้วยครับ